สวัสดีชาวมังกรค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบเก้า กันยายน คุณได้ Eight of Swords ส่วนเขาได้ Chariot วันนี้นะคะอาจจะได้รับข่าวดีหรือว่าได้โอกาสนะคะที่ค่อนข้างจะใหญ่นะคะทำให้ชีวิตเนี่ยมีความก้าวหน้ามากขึ้น ถ้าเป็นเรื่องความรักก็หมายถึงความชัดเจน แล้วก็การให้โอกาสซึ่งกันและกันนะคะแฟนคุณได้ Chariot วันนี้ ถ้าเป็นเรื่องการงานเรื่องส่วนตัวก็จะประสบความสำเร็จเอาชนะคู่แข่งได้ อาจจะได้ติดต่อค้าขายต่างประเทศอะไรแบบนี้ด้วย ส่วนเรื่องความรักก็หมายถึงความเป็นคู่กันนะคะ แล้วก็ถึงแม้จะมีความแตกต่างกันอยู่บ้าง แต่ก็มีการปรับตัวเข้าหากันได้ค่ะ มี communicate clearly แล้วก็ let your friend help you อ่าสำหรับผู้ไหนที่มีปัญหาชีวิตรักกันนะคะ ยังปรับความเข้าใจกันไม่ได้เนี่ยอยากให้คุณเนี่ยลองอาศัยตัวช่วยก็คือให้คนกลางเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ย จะทำให้คุณคุยกันเข้าใจมากขึ้น แล้วก็ความรักก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะคะคนโสดสนิทวันนี้มีโอกาสทองจะได้เจอกับคนที่มีพลังงานเนื้อคู่ค่ะ อาจจะเป็นคนต่างชาติ หรือไม่ก็เป็นคนที่มีความแตกต่างกันกับคุณเยอะหน่อย เช่น อายุต่างกัน หรือว่าอาจจะมีความคิดไลฟ์สไตล์ที่ต่างกันนะคะ ยังไงลองเปิดโอกาสให้ตัวเองนะ